เอกสารก็อยู่ใน เชิญทุกท่านนั่งนั่งนั่งให้ตรงก่อนนะครับ
รชตะนันทน์ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะที่ได้เดินทางมาเยือนเครือข่ายผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อความเป็นธรรมในสังคมในวันนี้นับเป็นนิมิต
ที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านโกมุตทีฆะ
ผมคิดว่าที่เห็นเนี่ยนะฮะก็ในฐานะที่ท่านก็อยู่ใน จังหวัดสกลนคร ว่าท่านถ่ายทอดไปยังลูกหลานท่านไว้อย่างไรนะครับ ท่าน วุฒินะครับทีฆธนานนท์ท่านรองปลัด ถ้าทุกหน่วยงานได้ทำหน้าที่ตามหลักธรรมาภิบาลและหลักนิติธรรมแล้วเนี่ยประกอบกับกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยก็จะทำให้สังคมเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืน ที่บอกว่าประเทศชาติมีได้รับประโยชน์จากประเทศชาติแล้วก็ความผาสุกของประชาชนก็เลยเป็นที่มาว่าเราได้มีการขยายเครือข่ายคุณธรรมนะครับแล้วก็ตั้งชื่อโครงการใหม่ว่าเป็นเครือข่ายเพื่อ ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อคุณธรรม ของสังคมครับ เป้าหมายที่กำหนดไว้เนี่ยก็คือที่องค์การปกครองท้องถิ่น ซึ่งก็มีอยู่ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดีหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีนะครับเป็นเทศบาลนครเทศบาล ตำบลอบตเนี่ยซึ่งก็อยู่ใกล้ชิดประชาชนต้องทำหน้าที่เรื่องของการรักษาความสะอาดความสงบเรียบร้อยของท้องถิ่นก็เน้นย้ำไปในส่วนนี้ครับแม้กระทั่งทางจังหวัดก็ดีนะครับซึ่งมีหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาสาธารณสุขที่เรียกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐตามหมวดห้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีการรักษาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ ที่ต้องทั้งต้องประสานงานร่วมกันทั้งทางจังหวัดและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เราเลือกมาที่จังหวัดนครสกลนครในครั้งนี้ก็เนื่องจากว่า เรามีเครือข่าย ของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ที่เคยไปเข้าหลักสูตรอบรม ก็เหมือนเป็นผู้นำนะครับ ที่จะนำเอาเรื่องของธรรมาภิบาลมาสร้างขยายผล ในท้องถิ่น แล้วก็ทางเทศบาลนครสกลนครนะครับ ที่ได้ไปเคยไปอบรมมาแล้วที่กรุงเทพเมื่อปี หกสอง ก็นำเอามาขยายผลนะได้เป็นรูปธรรมนะครับ ระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยได้ขยายเครือข่ายไปในชุมชนเนี่ยตั้งสี่ห้าสิบ เกือบห้าสิบชุมชน ก็ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็การที่มีธรรมาภิบาล ของเทศบาลก็ดีนะครับ ของหน่วยงานรัฐก็ดีเนี่ย ก็จะทำให้การดำเนินงานต่างๆ เป้าหมายที่ไปสู่ประชาชนเนี่ยมีความชัดเจน แล้วก็ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์นะครับ ประชาชนก็จะอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ